ด่วนๆครับคลิปวิดีโอนี้ผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับซึ่งไม่รู้ว่าสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ราคาคริปโตหรือว่าเหรียญ Bitcoin ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพุ่งมา สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะก็เลยได้ส่งผลให้หลายๆเหรียญตอนนี้เขียวฟินๆอย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะครับผมก็โอเคข้อมูลวันนี้จะมีอะไรบ้างเพื่อนๆห้ามพลาดเลยเนาะโอเคก่อนที่ไปดูกันอย่างเช่นเคยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องของ Coinbase ก่อนเลยละกันนะครับก็เหตุเกิดจาก Super Bowl เนาะที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่า traffic พุ่งขึ้นมามหาศาลเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ตอนนี้แอป Coinbase นะครับขึ้นไปเป็นอันดับสองบน App Store เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง The Block นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ Coinbase นะครับแซง Cash App ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ถือว่า ad ของ Coinbase เนี่ยค่อนข้างที่จะ effective แล้วก็ค่อนข้างที่จะ work นั่นเองไอ้สำหรับไอ้ตัว คิว อาร์ code ที่มันเด้งไปเด้งมาในจออะไรแบบนี้นะครับผมก็ ad ค่อนข้างแหวกแนวแล้วก็ไม่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะก็ work นะครับผมคนเข้าไปในตัวเว็บไซต์ของ Coinbase ค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับผมที่เข้าไปใน landing page สำหรับวันนั้นๆนั่นเองเนาะก็ถือว่าอนาคตเราน่าที่จะได้เห็น การที่เข้ามาใช้ในโลกของคริปโตเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของเว็บไซต์หรือว่า exchange ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างโปรโมทหนักเนาะแล้วก็โดยเฉพาะเข้ามาในแวดวงของการกีฬาต่างๆนั่นเองนะครับก็ น่าจะส่งผลดีแหละที่ในอนาคตน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยโอเคอาจจะยังไม่รู้จักคริปโตหรือว่ายังไม่ได้เข้ามาศึกษาคริปโตอย่างจริงจังเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาศึกษาโลกของคริปโตอย่างจริงจังผ่านทาง แมตช์กีฬาหรือว่าผ่านทาง ad ต่างๆของทาง Exchange ต่างๆที่ได้ลง ad ไปนั่นเองนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะในช่วงช่วงนี้ที่ได้เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Market Cap เนาะของคริปโตนะฮะอันนี้ไม่ได้รวม Bitcoin เนาะจะสังเกตนะฮะว่าก็ break เอ่อ trend line ขากดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ลงมา retest เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กำลังที่จะขึ้นนะครับไม่รู้ว่าขึ้นจริงขึ้นหลอกนะยังไงก็ลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของกราฟก็ตอนนี้ทรงค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรนะฮะแต่ก็อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอที่มาแนะนำในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะมีเพื่อแค่ข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับรวมถึงนะครับตอนนี้ได้มีข่าวในเรื่องของที่แคนาดานะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ฮาๆนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับชาว Twitter นะฮะได้ออกมาบอกนะว่ากรณีล่าสุดนะครับที่ทางแคนาดาเนี่ยได้ออกมา ประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับผมสำหรับในเรื่องของรู้สึกจะเป็นปีสิบแปดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับเก่าแก่มากๆนะสำหรับฉบับนี้ที่เขาประกาศใช้นะครับเพราะว่าเป็นในเรื่องของมีการประท้วงเนาะสำหรับอ่า truck นะครับผมหรือว่ารถรถใหญ่อะเออที่ที่แคนาดานั่นเองที่ตัวชายแดนของเขานั่นเองนะครับผมเป็นการประท้วงที่เกี่ยวกับในเรื่องของโควิดนั่นเองเนาะซึ่งทางแคนาดานะครับก็ได้ออกมาประกาศเนาะใช้ในเรื่องของพระราชบัญญัติฉุกเฉินนะครับผมที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของพวก crowdfunding ต่างๆหรือว่าช่องทางทางการเงินต่างๆที่จะ สามารถที่จะ ส่งเม็ดเงินต่างๆ ไปให้กับกลุ่มผู้ประท้วงได้นั่นเองก็เลยได้ว่าถ้ามีเม็ดเงินที่มาจากการบริจาคที่มันใหญ่ๆเนี่ยยังไงแล้วจะต้อง report ไปยังที่ FINTRAC นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องเนาะที่มีการควบคุมอยู่พอสมควรเหมือนกันในแง่ของเส้นทางทางการเงินต่างๆ หรือว่าพวก crowdfunding ต่างๆ หรือว่า payment อ่า payment service provider นะรวมถึงคริปโตด้วยนะครับผมซึ่งการที่รัฐบาลแคนาดาออกมาทำแบบนี้อาจจะส่งผลเนาะให้ชาวคริปโตนะครับผมหรือว่าคนที่ชื่นชอบในคริปโตเนี่ยมองว่าเออคริปโตเป็น asset หนึ่งที่เราควรที่จะไปเก็บเผื่อที่จะมีการควบคุมอะไรบางอย่าง หรือว่าแบบมา freeze เงินของเรา หรือว่าทำให้เงินของเราเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้งานได้ หรือว่า freeze บัญชีของเราอะไรแบบเนี้ยก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่านั่นเลยทำให้ราคาคริปโตตอนนี้พุ่งขึ้นไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงมองว่าเฮ้ยทำไมสมมติถ้ามันเป็นแบบนี้นะว่าทำไมทางแคนาดาทำการ freeze ในเรื่องของบัญชีของผู้ประท้วงเนี่ยเออมันมีผลอะไรยังไงกับคริปโตถ้าคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับล่าสุดคุณโดควอนนะฮะออกมาบอกนะครับว่า ยู เอส ที can never be frozen นะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะ freeze ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะ หยุดยั้งมันได้ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับตัว stablecoin อย่าง ยู เอส ที นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่านะที่ นี่นี่นะครับผมคุณแมทธิวเฮแลนด์บอกว่าพุ่งเลยนะครับผมสำหรับ Bitcoin เนาะก็ว่ากันไปนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุการณ์นี้จริงหรือเปล่านะผมคิดว่าไม่ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาละกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ตอนนี้ก็มีการควบคุมอะไรอยู่พอสมควรเหมือนกันนะในแง่ของคริปโตหรือว่าในแง่ของ crowdfunding ต่างๆที่แคนาดานั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ราคาคริปโตเนี่ยเขียวอยู่พอสมควรนะฮะเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเขียวๆฟินๆเนาะเขียวทุกตัวนะครับผมก็เป็นในเรื่องของราคาบิตคอยน์ก็ peak ขึ้นมาพุ่งขึ้นมาในช่วงช่วงนี้นั่นเองเนาะก็รอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันว่า peak ขึ้นมาในตอนนี้จะขึ้นจริงขึ้นหลอกหรือว่ายังไงนะครับผมยังไงก็ขอเอาเอาใจช่วยขอให้ขึ้นจริงแล้วกันเนาะก็ลองศึกษาในเรื่องของคริปโตหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆดูแล้วกันคิดว่าน่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปในโลกของบล็อกเชนนะครับเพราะว่าโลกบล็อกเชนยังไงแล้วมันก็จะอยู่ ผมคิดว่ามันอยู่ยาวเนาะยังไงเราควรที่จะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนั่นเองเผื่ออนาคตมันอาจจะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับโอเคก็สำหรับข่าวสั้นวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อเสื้อเนาะยังไงรีบเข้าไปสั่งนะครับกำลังจะหมดในเรื่องของการรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับลิงก์ Shopee เนาะกดเข้าไปสั่งกันได้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog นะครับโอเคก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ